บ่เปิดให้เบิ่งดูลูก
แม่
เอาโลดเด้อ
แม่หวัดดีวันแม่จ้า แม่หวัดดีวันแม่
หวัดดี โอ๊ย จะแม่นมากวนอิหยังแม่แต่เช้าแท้
บ่ได้มากวน มาสวัสดีวันแม่
ซื่อๆ อุ้ย แต่งตัวซะมา โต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 สะออน
สุขภาพร่างกายแข็งแรงเด้อ
จะเป็นไงเนาะ เออ อันนั้นละสิมาหายืมเงินคนอยู่
มายืมไป
ทำเว้ย
โอเค เอิ้นเด้อลูกเด้อ เอา อัดคลิปติละนะ เจ้าคือบ่เห็นเจ้าคือสวยงาม แต่แม่ทำไมสวยอย่างนี้ ก็บ่ได้ไปวัดดอกพะยา
เสีย
เออ แม่ประพรไป วันแม่วันหยังข้อยก็บ่ได้ไปดอก ข้อยก็อยู่นำแม่ ยากนำแม่ ส่งข้าวต้มขนมแน่หยังแน่
นี่ล่ะเขาเอิ้นพระในบ้าน พระในบ้านน่ะประเสริฐแล้ว
พระอรหันต์แล้วเนี่ย
ใช่ แม่นบ่
แม่น
แต่อรหันต์แบบใด
อรหันต์
ฮะ
อรหันต์
หามึง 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 อรหันต์น่ะ
เสีย
อรหันต์
โอ้ย
เสีย เอฟซีสาฝากมาให้ด้วย
ค่ะ ย่างดีเด้อเนี่ยแม่ ป้าเพิ่นจะแม่นสะอ่อนเพิ่นเนี่ย คุณนั่นน่ะเนาะ แล้ว
ขอบคุณหลายๆ เด้อแม่ แม่ มื้อนี้ <coughs> วันแม่อวยพรให้ลูกหลานสุขุสุขคนด้วยอะ ลูกหลานเอ้ย
ลูกหลานเอ้ย ให้อยู่ดีมีแฮง จะเจ็บจะไข้ สุขภาพแข็งแรง ให้ฮั่งให้มีไปทางหน้าเด้อ อายุวรรณังสุขังพลัง
สาธุ แม่ต้นอวยพรให้แล้วเด้อค่ะ
แม่ต้นอวยพรให้ เดี๋ยว
แม่ต้นอวยพรวันแม่ให้แล้วเด้อค่ะ เอฟซีทุกคน
หากาแฟกินกัน มากินกาแฟดำแล้ว
อิหยัง
ไปกินกาแฟดำแล้วผักอ้วนคักหลาย ก็เลยกินกาแฟดำ
ไอ้แม่แข้วจะแม่นดีสะอ่อนแข้วจะเนาะ
แข้วเหลืองกินกาแฟ
บ่แม่น แข้วเหลือง ยำหยังก็แซ่บไปหมดซั่นดอก
ยำได้ครั้งเดียว ครั้งนี้บ่ได้แล้ว ครั้งนี้โยอันนึง
เสียงมาแล่นนั่น
เออ เว้าดีๆ วันแม่อย่าเว้าพื้นกัน วันแม่ วันแม่ วันแม่อย่าตีกัน อย่าเว้าพื้นกัน วันแม่ต้องเว้าดีๆ ดีบ่ดีก็ว่าดีไปเลย มื้อนี้ห้ามว่ากัน
ดี ดี ดี
เออ
เอฟซีมาซุมื้อเตะ
ก็มาแน่ บ่มาแน่ มื้อวานมาสามคน
เตะ
เออ เพิ่นมาสักคิ้วกับน้องออย อ้าว ก็ได้ยืนหน้ายืนหลังอยู่ย่าง เสียงหมู่ข้างหลังเฮ็ดแนวกินตับปงเล่งปงเล่ง มื้อนี้นึ่งปลา
เตะ นึ่งปลา ตำแจ่ว นึ่งปลาอิหยัง
แจ่วแมงดา
ไปถามเขากัน นึ่งปลาหยัง
ถามเขา
บ่ได้เบิ่งนำเขาคือกัน
เมื่อวาน
เว้าเล่นเว้าหัวจ้ะ ญานิกา ศรีโยธาช่อง
ปวดตาหลายแม่เอ้ย ปวดตาแฮงหลาย มันจ้องโทรศัพท์หลาย ปวดฮอดงอนตอนน่ะ มันสิบ่เซาแม่แม่
จะไปหาหมอหยังชัยภูมิ
หู หู
เด้ สรุปแล้ว
หูตึง
ยื่นเงินไปเลย ได้เงินพิการ
ก็สิยื่นไป สิไปเอาใบกับเขาอยู่เนี่ย เขาบ่เฮ็ดให้ มันว่าข้ามอันจังหวัด สิไปวันมื้ออื่นนี่แหละ
ก็ไป แม่ ไปนี่โรงพยาบาลบ้านเฮานี่
บ่ เขาบ่ให้ มันบ่มี อยู่สิรินธร
ติ
จ้ะ สิรินธรกับอยู่ศูนย์
หมอเอิ้นก็ฮะ ฮะ
แม่น
ฮะ อยู่
เขาเลยให้ไปตรวจการได้ยิน ได้เป็นหูตึงได้แม่ ได้ยินอยู่ข้างเดียวนะ
ได้เพิ่ม
น้องบีมเขาสั่งอันนี้มาให้แล้ว สั่งอิหยังก็หูฟัง
หูฟัง
จะได้ไปหูฟัง
บ่ทันได้ เดี๋ยวมันน่ะก็สิได้เงิน มันก็สิได้เงินหูก่อน แล้วก็สิได้เงินผู้เฒ่า เกษียณนี่มีสองเด้งเด้นั่น
บ่อยากได้ดอกแม่แบบนี้ เว้าหยังมากับหู
ขอบคุณหลายๆ ค่ะพี่น้อง อยู่ดีมีแฮงนะคะเด้อ วันแม่ขอให้ลูกหลานอยู่ดีมีแฮงสุผู้สุคนจ้ะ
ขอบคุณแม่ค่ะ